สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ที่เห็นออโต้แต่งตัวสีเหลือง ก็คือรถยันสีเหลือง รถก็สีเหลือง เดี๋ยวแป๊บนึง รถก็สีเหลือง skin โชว์ก็สีเหลือง
Don't underestimate me.
ตัวก็สีเหลือง สัตว์เลี้ยงก็สีเหลือง ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะว่าสีเหลืองคืออะไร ก็คือออโต้จะมาแป๊บนึง ออโต้จะมารีวิวกิจกรรมของน้องในหลงนั่นเอง น้องน่ารักมากๆเลยทุกคนเป็นน้องไดโนเสาร์เนาะก็คือนี่มีของแจกด้วยหรือเปล่าเนี่ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวของแจกกันเลยเนาะ ของแจกก็จะมีเป็นไฮไลท์กิจกรรมอุ้ยทำไมไม่มีอันนั้นก็จะมีประมาณนี้เนาะ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ก็จะมีรวบรวมโทเค็นในหลงน่ารักน่ารักแลกเสื้อในหลงนะทุกคน นี่ เสื้อในหลง ก็ประมาณ เก้าสิบ โทเค็น แต่ว่าแลกทันแน่นอนเนาะ ขนาดชุดนั้นร้อยโทเค็นยังออโต้ยังเก็บทันเลย จะเป็นชุดน้องในหลงน่ารักน่ารักเนาะทุกคนน่ารักมากเลยอะแล้วก็จะเป็น skin ปืนสกาสองโทเค็นห้าวันสองโทเค็นห้าวันสองโทเค็นห้าวัน ก็ไล่ๆไปเลยเนาะนี่ ไปประมาณนี้ skin สกา แล้วก็สกายบอร์ด ก็จะเป็นสกายบอร์ดน้องในหลง ก็จะเป็นสี สีแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีเป็นรถ รถกระบะโรงเรียนก็คือรถนักเรียนนั่นแหละก็เป็นแบบรถบัสนะ ก็เป็นแบบรถกระบะ ซึ่งเอามาดัดแปลงคือ คืออยากได้อันนี้เดี๋ยวกดหัวใจไปเลย แค่สามสิบโทเค็นคือพรุ่งนี้ก็ได้แล้วอะแล้วก็จะเป็น My Baseball หนุ่มตัวตึงเนาะ ก็เข้าธีมเปิดเทอม แต่ว่าเป็นสีเหลืองในไหนในหลงนะทุกคน อันนี้ก็ธีมโรงเรียนเนี่ย แต่ว่าเอามารวมกับในหลงไปเลย น่ารักมากๆเลยนี่แล้วก็กิจกรรม อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกิจกรรมต่อไปเลย เล่นเกมรับตั๋ว เล่นกิจกรรมในหลงเนาะ ตั๋วอะไรอะก็จะมีแจกเป็นอะไรเนี่ย ไอวอลสักอย่างเนี่ย เออ จะเป็นกิจกรรมอันนี้ก็มีชุดแจกด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือมันน่าเล่นมาก แล้วก็จะเป็นเล่นเกมรับตั๋วทุกวัน ก็จะเป็นแบบวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าเนาะ ก็รับตั๋วประมาณสามวันเนาะ ก็คือยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราไปคอยติดตามกันดูเองเนาะ แล้วก็กำจัดศัตรูรับเคียวก็ออโต้เล่นไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นเคียว เคียว เคียวเป็นเพนกวินเนาะเคียว อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จะแจกเป็นเคียว แจกเป็นกล่องศพ แจกเป็นพังกวิน แล้วก็จะแจกเป็น รูปแบนเนอร์ ก็เคยแจกไปเมื่อปีที่แล้วนะทุกคน แล้วก็จะเป็นชวนเพื่อนชวนเพื่อนมาเล่นรับ ice wall ฟรี จะเป็น ice wall อันนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋า ชวนเพื่อนมาเล่นยังไง ไม่เข้าใจเดี๋ยว ไม่รู้ได้หรือเปล่านะทุกคน โอเค เนาะกิจกรรมอื่นๆก็มีอย่างเช่นสายเติม Free Fire เขา spoil มาแล้วเนาะ จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมน้องในหลงกันนะ มีแต่ของน่ารักน่ารักแจก โอเค บ๊ายบาย